ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเต็นท์รถนะครับ ก็น้องดรีมรถบ้านนะครับ ก็อยู่ที่แวงใหญ่เนาะ อันนี้แวงใหญ่หรือพล
ครับ
อ่าแวงใหญ่ อันนี้อยู่ที่แวงใหญ่ ก็พามาดูรถที่เป็นรถใช้งานเนาะ มีทั้งหมดสี่คันนี่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าราคาจับต้องได้ไหมประมาณนี้ แล้วก็น่าใช้ประมาณไหน อ่ะคันนี้คันแรกพี่เป็น
เป็น ดี โฟร์ ดี ปีสี่เจ็ดตอนเดียวครับ
ดี โฟร์ ดี ปี สี่เจ็ด ตอนเดียว อ่า ก็คือราคาเท่าไหร่ครับพี่
สิบเอ็ดห้า
สิบเอ็ดห้า ก็คือราคาสดแล้วหรือว่า
ครับถ้าจัดก็ ดาวนิดหน่อย
ดาวนิดหน่อย ถ้าจัดก็จัดราคาเดียวกันไหมครับ
ครับ
ก็จัดกับเงินสดราคาเดียวกัน
ครับ
ก็ประมาณนี้ อ่ะมาดูคร่าวๆก่อน สิ่งที่คุณจะได้กับไปกับคันนี้เนาะ
อืม
ก็เป็นสายบรรทุก อ่า มาแบบว่าให้บรรทุกเลย อ่า เต็มๆ นี่ แล้วก็มีหัวเตียงด้วย
ครับ
ก็คือหัวเตียงกัน ตัวนี้เป็นปั๊มสาย หรือเขามาเร็วแล้ว
ผมมาเร็วครับ
อ๋อ ตัวนี้เขามาเร็วแล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย แล้วก็ได้ล้อ ล้อเป็นล้อกระทะอยู่ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนเจ้าของเก่าเขาทำมาเพื่อบรรทุกเลยเนาะ
ครับ
เสริมแหนบมาเต็มที่เรียบร้อย อ่า ประมาณนี้ ขออนุญาตดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
อ่า ดูข้างในหน่อย อ่า เปิดมาเรียบร้อย ก็เป็นแมนนวลอยู่ ทุกอย่างเป็นแมนนวลหมดเลย แผงข้างประตูนู่นนี่นั่นก็ยังเป็นแบบว่า อ่า มือหมุนอยู่ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยสวย ไมล์เยอะไหมเนี่ยพี่คันนี้ จำไม่ได้ อ่า ประมาณนี้
ครับสองแสนกว่า
สองแสนกว่าก็ถือว่ารถปีลึกขนาดนี้กับไมล์ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ แผง ซอกประตูเดิมๆนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ ยังเป็นไฟเลี้ยวไอ้นี่อยู่ อ่า ก็เป็นทะเบียนชัยภูมินั่นเอง ส่วนคันต่อมาเป็น คันนี้
มิตซูเดตันครับ
ก็เป็นไททัน
ครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ่า ปีสี่เก้า ไททันปีสี่เก้าก็คือได้แต่งมาละ ก็คือจัดทรงมาโหลดเตี้ย แล้วก็ได้ล้อแม็กมา อ่า แม็กนี่ก็น่าจะเทียบมามั้ง
ครับ
ดิสโม นะ ดิสโม แม็กของก็นิกสันเขา ก็ได้พื้นของแถมมาก็มีพื้นปูกบะให้ อ่า สิ่งที่คุณจะได้นะ แล้วก็กับราคาเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ตัวนี้สิบแปดห้าครับ
สิบแปดห้า
ครับ
อ่า ก็คือราคาทั้งเงินสดเงินผ่อนก็คือราคาเดียวกัน อ่า ประมาณนี้ อันนี้รับแลกเทิร์นด้วยไหมครับ
เชิญครับ
อ่า รับแลกเทิร์นด้วย ใครอยากได้กระบะไปใช้ก็เอารถมาตีราคากันได้ อ่า เปิดมาข้างในก็ยังเป็นมือหมุนอยู่ อ่า ฝั่งนี้ แล้วก็ข้างในก็ถือว่าโอเค นี่สะอาดสะอ้าน นี่นี่ประมาณนี้ แล้วก็ซอกประตู อ่า เดิมๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ กับรถใช้งานอีกคันรุ่นหนึ่งที่
ไม่แสนสาม
ไมล์แสนสาม
ครับ
มา โอเค คันนี้ก็ถือว่าผ่าน ผ่านเลย แล้วก็ ประมาณนี้นะทรงเขา โอ้โหทรงเตี้ยแป๊กเลยนะพี่ใช้ได้ใช้ได้
ครับ
นะขอ อันนี้ก็มีวิทยุให้เนาะนี่นี่คันนี้มีวิทยุให้
ครับ
ข้างในก็ปุ่มอะไรพี่เยอะอ๋อทำเครื่องเสียงมาแล้ว
ครับ
อ่าก็จะมีของแถมก็คือเป็นเครื่องเสียงให้อยู่ตรงนี้เนาะก็มีนู่นนี่นั่นเขาทำมาแล้วประมาณนี้ ข้างในก็เป็นเบาะผ้านะเดิมๆผมดูให้สะอาดสะอ้านสวย
เครื่องดีครับต้องดี
แล้วก็ คันนี้
อันนี้แสนหกครับ
แสนหกเป็นเจ้าเชฟ
ครับปีห้าสาม
ตัว ปีห้าสาม
ครับ
เดี๋ยวไปดูตาหน้าตามันก่อนนะตาสองชั้นป่ะ
ครับ
อันนี้ตาชั้นเดียวอ่าประมาณนี้
ตัวนี้ไม่แสนหก
ปีห้าสาม สีดำ ไม้แสนหก
ครับแสนหก
อันนี้นี่ไม้แท้นะนี่นี่นี่ ไม้แท้นี่ซอกประตูเดิมอ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็ข้างในเข้ามาก็กลิ่นหอมเลยใช้ได้แสดงว่าเจ้าของรถเขาดูแลรักษาดีนะ แล้วก็ข้างในก็ยังเปิดแคปไม่ได้เนาะตัวนี้
ครับ
ก็มีที่เป็นเบาะ สำหรับเบาะผ้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเบาะหนังให้ ทำมาใหม่อ่ะ ให้มันเหมือนแบบมีที่พิงด้วยนี่พิงหลังสบายเลย เบาะโอเคนะ ก็คือ ปีกเปิกไม่มีช้ำเลยปีกด้านข้างแสดงว่าคนขับเขาก็ ขึ้นลงดีอ่ะทนุถนอมไม่ไม่ช้ำด้านข้างนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปถ่ายอ่ะส่วนใหญ่จะช้ำตรงปีกด้านข้างตรงนั้นเนาะ ถือว่าโอเคนะคันนี้ใสมาก แล้วก็เอาไปเนี่ยจัดทรงอีกนิดนึงนะเปลี่ยนแม็กนะแล้วก็โหลดลงสักนิดนึงโอ้โหหล่อเลยคันนี้ผ่านผ่านเลย ก็เป็นรุ่น แอล เอส อ่าตัวนี้ มีกันชนอ่ากันชนไม่มีอ่ารถเตี้ยมาเลยนะคันนี้ นี่ขาว
นี่รถบรรทุกใช้งานทั่วไป
ๆอ่าใช่ แล้วนั้นผมผ่านมาเห็นยาริสคันหนึ่งไปแล้วเหรอยาริส
ครับไปแล้วครับ
อืมใคร
แล้วก็มีรถอยู่สองคันไปเก็บงานไปงานอะไรอยู่สองคันดีพอดี
อืมแถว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 นี้อ่าประมาณนี้
ครับ รถดีพอดี
อ่าแล้วก็อันคันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง
อันนี้สายบรรทุก
สายบรรทุกอีกคันหนึ่งก็เป็น
ครับกระบะครับแสนเอ็ด
ดากอนไอ
ดากอนไอครับ
อ่าแสนเอ็ดปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
สำหรับใครที่มองหาอยู่คันนี้โอ้โห
ครับ ราคาจับต้องได้
สีบางเดิมมากเลยดูดิราคาจับต้องได้ แล้วก็เป็นอีซูซุด้วยก็คือขึ้นชื่อเรื่องทนอยู่แล้วแหละอ่าประมาณนี้
ครับ
สวยสวยก็คือได้พื้นปูกระบะมา คือพร้อมใช้งานเลยประมาณนี้แล้วก็ยาง เป็นล้อกระทะอยู่อ่าประมาณนี้ แล้วก็มี ดูข้างในหน่อยนะพี่ อึ๊บ อ่า ข้างในก็เป็นแผงประตูแบบว่ามือหมุนอ่า นี่ เดิมอะเดิมแบบว่าเดิมๆเลยสำหรับใครเอาไปใช้งานนะประมาณนี้ แล้วก็ มีเบรกนี่ประมาณนี้ โอ้ไม่สี่แสนเลยเหรอ
ตัวนี้อาจจะเยอะอยู่
เดี๋ยวผมดูผิด อ่าประมาณไม่สี่แสนแต่ว่ามันก็รถปีลึกเราก็ต้องทำใจหน่อยอ่าประมาณนี้แต่ได้อีซูซูไปก็ถือว่า
ครับ
โอเคอ่ะดูเห็นไหมน้ำหนักปิดประตูนะปึ๊บปั๊บแล้วข้างหน้าพี่มาดูกันข้างหน้านิดนึงแดดมันร้อนหน่อยข้างหน้านี่เครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิมครับ
ก็เป็นปั๊มสาย มีเทอร์โบด้วย
ครับ
เฮ้ยตัวเก่ามันมีเทอร์โบป่ะครับพี่
อ่าตัวนี้มันมีเทอร์โบแล้ว
อ๋อตัวนี้มีเทอร์โบแล้ว
แล้วก็มันมีเทอร์โบแล้ว
อ๋อยังไม่ใช่ไอตัวตัวนั้นเนาะตัวนั้นมันยังไม่มีเทอร์โบเนาะตัวแรก
ครับตัวที เอฟ อาร์ ยังไม่มี
อ่าอ่าก็ ปั๊มสายก็โอเคกินน้ำมันนิดนึง อ่าประมาณนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะปีตัวนี้ ก็ราคาไม่ไม่แพงมาก ไฟ ไฟทำใหม่ด้วยนี่ สว่าง ประมาณนี้ แล้วก็ตอนคันนี้ส่วนใหญ่โปรโมชั่นที่ร้านครับพี่จัดยังไงบ้าง
ก็ต้องเป็นลูกค้ามาคุยอะครับว่าของเป็นยังไงมั่งครับ
อ่าลูกค้าเข้ามาคุยยื่นจัดส่วนใหญ่แบงค์ไหนหรือเราหาให้
อ่าถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์ก็หา เต็นท์ที่ไปเช็คให้อ่า
อ่าเราก็ดันทุกเคส
อ่าดันทุกเคส
อ่าดันทุกเคสคือเราก็
มีก็มาคุยกันนะ
มาเข้ามาคุยกันก่อนได้ประมาณนี้อันนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ก็คือไม่วันหยุดเพราะว่าพี่ก็พักอยู่ที่นี่ด้วยอ่าประมาณนี้
มีดีพอดีสองคันก็ยังเออ
อ่า ดีฟอร์ดีกำลังเก็บงานอยู่
ครับ
อ่ากำลัง cleaning อยู่ก็เดี๋ยวอนาคตเราผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้เราก็จะแวะเข้ามาถ่ายทำให้เรื่อยๆนะประมาณนี้แล้วคันนี้คันนี้ก็เป็นรถใช้งานอีกคันหนึ่ง
ครับ
ก็คือได้ตัวเจ้าเขาเรียกหน้าหมูอ่าภาษาเต็นท์มือมือสอง
ครับ
หน้าหมูก็คือสีแห้งๆเดิมๆมาเลยอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าสมมุติ ที่เขาเล่นกันในตลาดอะพี่
ครับ
เขาขายกันประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้ก็คงจะแถวสิบหกสิบอะไรนะครับ
สิบหก ราคาไล่เลี่ยกับ Vios เลย
ครับ
อันนี้คือรถแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่เนาะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ ประมาณนี้ถ้าว่าผมเห็นน่ะแท็กซี่อ่ะ
ครับ
เขาเอาไปทำสีพอไปทำสีปุ๊บ เฮ้ยมันมันกดราคาตัวเนี้ยลงอ่ะเหลือประมาณโอ้โห
ครับ
แบบ ตกไปเลยประมาณนี้
เอ่อตัวนี้ผมใช้เองด้วย
อันนี้ก็เป็นรถใช้เองแต่ถ้าขายก็ขายอยู่ที่สิบหกก็มาดูได้
ถ้าขายก็มาเลยครับเออครับ
แต่ว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันก็มันไม่ค่อยเล่นรถเก๋งเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับใช่ใช่
เน้นกระบะใช้งานเข้าไร่เข้าสวน อ่าประมาณนี้ ก็ราคา หลักแสนต้นๆอ่าไม่ไม่เพราะว่าไม่ไม่ไม่เกินไปสอง สองสาม
ครับ
หรือว่าสามกว่าก็คือทำให้ ออกง่ายขึ้นจัดได้ง่ายจัดได้ผ่านเร็วขึ้น อ่าประมาณนี้ก็ เดี๋ยวคันนี้ก็เดิมหมดทุกอย่างที่ที่เห็นเห็นอืมสีก็เดิมประมาณนี้เดิมเดิมมากๆแม็กก็ยังเดิม ไม่มีเพิ่มเติมก็คือน่าจะไฟเลี้ยวหรือเปล่า ไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก ใช่ไหมแต่งเพิ่มไหมพี่
มากับเขา
มากับเขาเลยเหรอ
ครับรถพยาบาลพูด
อ๋อ ก็คือรถขับไปจอดแป๊บนึงแล้วก็ใช้งานนี่กลับบ้านไปกลับบ้านแล้วก็จอด
ครับ อ่า
ก็คือไม่ได้ใช้แบบสมบุกสมบันอะไรมากมายประมาณนี้ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวให้พี่ทิ้งเบอร์โทรหน่อยเผื่อใครสนใจ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สี่สองแปด
สี่สองแปด
หกสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
หกสี่ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในชื่อคลิปอีกทีหนึ่งติดต่อพี่อะไรครับ
เฮียสมชายครับ
พี่สมชายได้เลยครับไงคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่สมชายมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับครับ
นี่รถสวยๆคันหนึ่ง อยากได้นะคันนี้
เอาสิครับ